รถไฟมาแล้วพี่น้อง หลังจากรอเวลานานพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกับบ่าวน้อยคนไกลบ้านอีกคือเก่าพี่น้อง นี่ก็ มาถ่ายบรรยากาศอยู่ในเมืองนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวน้อยเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพพี่น้อง อ๋อโธ่บรรยากาศฝนก็สิตกพี่น้อง ฟ้าเหลือมมิบๆอยู่ อันนี้ก็เปิดช่องใหม่เด้อพี่น้องฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยน้อยบ่าวลาวคนไกลบ้านนะเนาะ เพราะว่าช่องเก่าก็ โดนปิดไปนะพี่เนาะ ก็เลยสร้างรายได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่เห็นช่องเลยซะพี่น้องเอ้ย ก็เลยปีนี้ก็เลยมาสร้างใหม่พี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านก็ ฝากติดตามแล้วก็รับชมไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางอันรถไฟนะพี่เนาะ ฟ้าเหลือมแห้งเลยพี่น้องเอ้ย รถไฟตอนนี้บ่น้อยก็อยู่ที่อ่าสะพานควายนะพี่เนาะ สะพานควายอยู่ข้างหน้าเลยพี่น้อง เดินไปประมาณบางบ่ถึงอันกิโลหรอกพี่น้อง ครึ่งกิโลเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางรถไฟวิ่งไปวิ่งมาพี่น้อง อีกจักหน่อยรถไฟก็สิมาพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะ ข้างล่างก็สิเป็นอันนี้พี่น้อง อ่าร้านเหล้าหม้องบ่น้อยอยู่เนาะ มาเฮ็ดงานร้านเหล้าพี่น้อง โต๊ะเต็มพี่น้องต้องมานั่งแคมทางนำ โอ้เสียงรถก็ดังพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นในซอยพี่น้องร้านเหล้าคือกันนี่ ถ่ายบ่ได้พี่น้องบ่น้อยอยู่หน้าทางเนาะ ยามกลางคืนก็สิเห็นรถไฟแล่นไปแล่นมาพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศพี่น้องรอถ้าเบิ่งรถไฟเนาะเนาะ รถไฟมาแล้วพี่น้อง หลังจากรอเวลานานพี่น้อง เพราะว่าช่วงกลางคืนมันสิวิ่งช้าแน่พี่น้องเอ้ย บ่น้อยก็รอจนเมื่อยรอรอลุ้นว่าสิมาหรือบ่มานะพี่น้องเนาะ <laughs> ถ้ามีโอกาสพี่น้องเพราะว่ากลางเว็นบ่น้อยก็เฮ็ดงานพี่น้องบ่มีโอกาสได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องเนาะ นี่เป็นคลิปแรกหรือว่าคลิปที่สองพี่น้องบ่น้อยสิลองลงเบิ่งพี่น้อง เปิดช่องใหม่ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยฝากติดตามเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่น้อยเนาะ ว่าสิถ่ายกล้องหน้าให้เห็นหน้าพี่น้องก็มันมืดพี่น้องเอ้ยกล้องมันบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ ไอโฟน สิบเอ็ด มันบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยบ่คือ Android เนาะ กลางวันแล้วสวยงามพี่น้องไอ ไอโฟนถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศรถไฟกลางเว็นเห็นแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะบ่น้อยสิมาถ่ายช่วงเวลาอ่า หยุดงานซะพี่น้องเอ้ย หยุดงานบ่ายสามนี่สิมาลองมาถ่ายเบิ่ง เสียงเพลงก็ดังพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝากให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่น้อยช่องน้อยๆด้วยกันเนาะ ยังบ่มีคนติดตามเลยพี่น้องฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย บ่น้อยก็อยู่สะพานกล้วยนะพี่น้องเนาะทักทายมาหลินได้พี่น้อง ทักทายมาหลินนำมาหน่อยเด้อเด้ออยู่สะพานกล้วยพี่น้องบ่ใกล้บ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองข้างล่างก็สิเป็นร้านเหล้าพี่น้องเอ้ย โอ้มืดพี่น้องไอโฟน นี่แหละบ่น้อยอยากถ่ายช่วงกลางคืนมืดแฮง มันสิมาเป็นช่วงๆพี่น้องรถไฟ ถ้าว่าสิท่าเบิ่งก็คือสิเข้านอนแหละพี่น้อง มื้ออื่นต้องเฮ็ดงานเก้าโมงเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่น้อยก็สิขอกราบลาเด้อพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องกำลังว่าสิว่างพี่น้องมาแล้วพี่น้องรถไฟ นี่ก็รถไฟพี่น้องเอ้ย บ่น้อยห้องบ่น้อยก็นอนติดเลยพี่น้องนี่ห้องข้างในเนาะอันนี้ก็สิเป็นถนนใหญ่เลยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสถานีรถไฟพี่น้องอ่า สะพานควายถ้าตรงมาทางนี้พี่น้องรถทางรถไฟวิ่งมาเนี่ยก็สิเป็นอ่า อนุสาวรีย์นะพี่น้องเนาะ ติดกับบ่น้อยบ่น้อยอยู่กลางเลยพี่น้องเอ้ย เข้ามาอยู่ในเมืองครั้งแรกพี่น้อง ฮะ บ่แม่นรถไฟตัวพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยคิดว่ารถไฟกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่แม่นรถไฟเนาะมันเป็นรถ ยกซะพี่น้องรถเครนเนาะ อาจสิไปซ่อมซ่อมทางหรือว่าอิหยังสักอย่างพี่น้อง อ๋อคักเลย อาจสิไปซ่อมทางรถไฟนะแม่เนาะยามกลางคืนน่าสิเป็นเที่ยวสุดท้ายพี่น้องปิดแล้วเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็สิขอกราบลาเด้อเด้อพี่น้องฝันดีทุกๆคนเนาะขอกล่าวว่าสวัสดีและสบายดี